ไฟฟ้าไฟฟ้าอยู่ไหม
แล้ว
เดี๋ยวโทรแจ้งไฟฟ้าก่อนเถอะโทรแจ้งไฟฟ้าก่อน เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ มันไหม้อะไรอ่ะ
ไม่น่าจะติดแล้วละจ้ะเพราะ งานอยู่อ่ะ
ออกมามั่งนะมันหายใจไม่ออกนะออกมามั่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวน็อกนะ อากาศอย่างเงี้ย
ไปพี่ ดูแล นี่แหละ
บริเวณจุดไฟไหม้นะครับ มีรูป พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า ซึ่งอยู่บริเวณจุดไฟไหม้ ไม่ได้รับความเสียหายครับ
มาเนี่ยก็คือเอาผ้าชุบน้ำมาอุดจมูกอะก็คือก้มลงมาต่ำที่สุดแหละ
แล้วแล้วลูกลูกเรา
ลูกอยู่บนบ้านสองคน ก็คือเปิดประตูเสร็จแล้วก็บอกให้น้องอะ พอดีว่าก่อนหน้าโทรหาน้องก่อนแล้วไง ให้น้องเอาเอาลูกช่วยลูกก่อนแล้วก็เปิดประตูน้องแล้วเศษแก้วอะร่วงเต็มเลย แล้วก็ตู้อะกำลังไฟกำลังปะทุอะกระจกเลยแตกเป๊ะๆเลยดังแบบไอ้นี่เลย แล้วก็ไฟก็เริ่มลุกขึ้นขึ้นบนสายไฟอะทีนี้ก็เลยใช้ผ้าคลุมรถอะที่วางอยู่อะก็เลยเอ่อเอาฟาดไฟอะให้มันดับก่อนนะเพราะว่าพัดลมอะมันเพิ่งจะร่วงลงมา แล้วก็รีบเก็บโน้ตบุ๊กแล้วก็ลากเก้าอี้ออกไปเพราะว่าเก้าอี้มันจะวางตรงนี้ ก็ลากของออกไป แล้วก็เอาน้ำอ่ะพอดีว่าปั๊มอ่ะก็ยกเบรกเกอร์ลงก่อนตอนแรกพอมาถึงเสร็จอ่ะรีบดับไฟไปแล้วก็ยกเบรกเกอร์ลงแล้วก็ไปเปิดน้ำเพราะว่าปั๊มน้ำอ่ะมันจะใช้ไม่ได้พอปิดเบรกเกอร์แล้วก็เลยไปเปิดน้ำของเทศบาลลงมาใช้ปกติแล้วก็ลดแบบฉีดน้ำอ่ะจนดับหมดแล้วพักใหญ่แต่ว่าความระอุมันน่าจะยังอยู่อ่ะแล้วก็เขาก็เลยตามดับเพลิงมานั่นแหละ
อ๋อ